อรุณสวัสดิ์แมวเหมียว วันนี้หลวงปู่มาสายนิดหนึ่งเด้อ นั่งรอกันจ้องกองจ้องแงง กองกองแจงแจง งอนหลวงปู่หรือเปล่า นะว่าหลวงปู่ทำไมมาสายจังเลยหลวงปู่ ปู่มาสายจังเลยหนูหิวข้าวกันแล้ว หนูหิวข้าวกันแล้วค่ะเลยมาสายจังเลย โอ้น่าสงสารจัง งอนหลวงปู่กันเหรอ งอนหลวงปู่ไม่มีใครมาต้อนรับเลยเอาเพชรดำมาละเพชรดำน้อยมา บุญทอง บุญทองไม่กดหลวงปู่เนาะไม่งอนนะคะอ้าวไม่เป็น วิ่งมาหาหลวงปู่ บุญเรือง ศรีสุดาล่ะสุดางอนหลวงปู่ไหม ไม่งอนเนาะหลวงปู่มาหายละหายโกรธแล้วเนาะหายงอนแล้วเนาะ ใครมาเอกใครที่ไม่มาหาหลวงปู่แต่ว่ายังไม่หายโกรธหลวงปู่ใช่ไหม ยังงอนอยู่เหรอคะ ยังงอนอยู่เลยหลวงปู่มาสายหนูหิวข้าว หลวงปู่ไปหาซื้อ อาหารให้ลูกๆไงลูก เนาะ ซื้ออาหาร ซื้ออาหารสดอาหารสำเร็จมาให้ลูกๆได้กินกัน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะ อดทนนิดนึงอดอีกแป๊บเดียว อดทนอีกแป๊บเดียวโอ้ทองเล็กมาแล้ว ทองเล็ก บุญหลาย บุญหลายก็มาทองเล็กก็มานะแต่ว่าหายโกรธหลวงปู่แล้ว หายโกรธหลวงปู่กันแล้วค่ะ หลวงปู่มาสายนิดเดียวเอง มีจิวหลิวกับใครอยู่นั่นน่ะไม่ยอมมาหาหลวงปู่เลย งอนที่ท่า งอนเหรอ น้องเงินขาวก็มาละเงินขาวจิวหลิวมาแล้วจิวหลิว จิวหลิวมาแล้ว มาแล้ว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  จิวหลิวมาแล้ว จิวหลิวมาแล้วจิวหลิวมาแล้ว หลวงปู่เร็วๆหน่อยสิคะมัวถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ จิวหลิว <laughs> จิวหลิวงอนละไม่ได้กินข้าวเช้างอนหลวงปู่กันแล้วหลวงปู่มาถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละน้องหิวข้าวแล้วค่ะ แมวแมวหิวข้าวแล้วค่ะหลวงปู่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเร็วๆหน่อยถ่ายเร็วๆหน่อยเร็วๆๆถ่ายเร็วๆหน่อยหลวงปู่ หนูจะกินข้าวแล้วช่วยเร็วๆหน่อยค่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอ ให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วเหรอ หิวข้าวแล้ว ครับขอนำภาพนี้ไว้ให้กับทุกคนทุกท่านดูเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกการทุกท่านทุกคนสาธุ